มากูซัดเลยแหละไอ้เหี้ยมา ขอให้ติดได้ปะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยติดติดไอ้เหี้ยติดจริงมา
มาดิ
ติด
ตัน
เฮ้ย
ตันเฮียตัน
เหี้ย
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
ตัก
เลขเจ็ดเฮียเลขเจ็ด
1516 1516 1516พี่20 M 20 M
ติดจริงติดจริง
1516 1516 1516 1516
จะหลอกใครก็ได้หลอกได้
ได้กูให้มึง10 M จริงๆมา
เฮียมา
มาเลขอะไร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 
เลขเจ็ดเฮียเลขเจ็ดจะแบ่งกันเอง
ไอ้สัตว์
เลขเจ็ด
เหี้ย
ทวิตเบ
เลขอะไรเลขอะไรเฮียเลขอะไรเลขอะไรกัน
1598ครับเฮีย
โอ้โหเฮียมีเรื่องอย่างงี้ชิวเลยดิ
1598ครับเฮีย
เลขอะไรอีกพี่
น้ำตาจะไหลไอ้สัตว์
รอบก่อนกูไม่อยู่ตอน4 ล้านรอบนี้2.5 ล้าน
พี่เกตพี่เกตพี่เกตพี่เงียบไปน่ะพี่
เลขอะไรอีกเฮีย
เหี้ยเอ
1535ครับน้องชาย
หวันเจี๊ยบหวันเจี๊ยบหวันเจี๊ยบ
คำไหนคำนั้นน้อง
คำพูดพี่ชายกูเป็นจริงแล้วอ่ะ
พี่ชายกูแม่งไม่
เย็ดเค
ไหน
มาแล้วไอ้เป็ดกูมาแล้ว
ประเด็นคืออาวุธครบมือแล้วนะประเด็นคือ
ฟังกูนะหลังจากนี้
เฮียขอซื้อทีหนึ่งดิเฮีย
หลังจากนี้พี่กูจะไม่ถือไม้หนึ่งหนึ่งหน้าแลนละ
กูจะถือไฟเบสไรสัตว์
แต่ถือสวิตเบสทิกใหม่
เดี๋ยวแม่งเจอพี่กูทิกใหม่อ่ะเย้
เฮีย
ขอซื้อตอนอะไรอยากตีว่ะทีหนึ่ง
ไอ้
บวก5ต่อไหมพี่ดวงกำลังมานะ
ล้านหนึ่งมาชุด1 ล้านนะ
พี่ผมว่าบวก5นะ
บวก5มา
สักสองทีนะอันนี้จริงนะ
เหลือเลสโตนนี่หว่าต้องตีบวก5นะ
บวก5แล้วบวกคนอีก2 M พี่ที่ผมพี่บอกว่าถ้ากูบวก5ติดให้คนอีก2 M
เชื่อถ้าบวก5นะยิงแม่งโคตรไกลอ่ะคือเล็งในไฟไม่ต้องมองอะไรมากเลยอ่ะ
เอาง่ายๆนะพี่เล่นระยะแบบชิวจัดอะพี่ไม่ต้องบวก4ยิงได้จริง
ไม่ต้องกลัวใครมาล้วงเลย
ยาตันก็ไม่ต้องใช้นะใช้แค่ยาวิ่งจริง
จริง 10M พี่นิดเดียวเอง
เออมันคุ้มนะพี่
อะไรนะอะไรนะ
เดิมพันอีก
บวก5บวก5คือไม่ต้องใช้ยาวิ่งยาตันเลยนะพี่เล่นระยะเอาอ่ะจริงนะ
10M เนี่ย
ไฟก็ไม่ต้องเข้าพี่
มากูขอตีไอ้มันต้องใช้ redstone กูไม่มีแล้ว
พี่มีนี่พี่มีนี่
กูมีเหลือ100นี่หว่ามากูขอตีทีนึงมากูขอตีทีนึงสัตว์มา
สวยสวย
เดี๋ยวที่เหลือกูจะเอาให้พี่โตเกียวเขาตีสวิตเบดพวกหอยพอละ
บวก5
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมกูตี200กว่าทีนะไอ้เหี้ย
ให้มาติดเถอะพี่ตั้ง200ที
แล้วพี่มัน yes แล้วพี่
เหี้ย
yes เพิ่งจ่ายเงินแก๊งมา2 ล้าน yes
เย้
ไอ้สัตว์ติดเฉย
มีเงินจ่ายแก๊งแล้วเว้ย
เฮ้ยมันใช้อะไรบ้างอ่ะบอก5
ใช้
ออกซิเดียน
เลตโตนออกเดียน
เลฟ
ไข่มุก
โอเค
พลูโตเนียม ทองเหล็ก
พลูโตเนียม ทอง200ป่ะ เหล็กเท่าไหร่เหล็ก200ป่ะ
ผมว่า
เหล็กกูขอ100นี่ใครมีป่ะ1041
มา
ไม่ผมว่าพี่ต้องทุบโต๊ะเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้ตอนพี่ตีพี่ทุบนะ
รอยเฮียอะไรฟัดติดเฉยเลยคุยเหอะเลย เฮ้ยดีใจว่ะ มาแล้วก็ อ่ะอะไรอีก
อะไรพี่
คุยเสียงแหบเลยสัตว์ เด็กทอง
Silver stone gold stone อ่ะพี่
Silver stone โกฟัตโตน
ตอนอีกคนละ 2M เว้ยเนาะ
แล้วก็อะไรอีก
นั่นมันใช้ของเหมือนบวก4อ่ะพี่แต่แค่จำนวนเพิ่มขึ้นอ่ะ
กันแตกมาแล้ว เอางี้กูเหลือเงินในตัวอยู่ 12M
ไข่มุกอ่ะพี่ไข่มุกอ่ะ
กูเหลือเงินในตัว 12M ถ้าทีนี้กูติดกูให้พวกมึง 12M เลยมาไอ้สัส
สวยสวยสวย
ทีเดียวนะทีเดียวนะ
คนละเท่าไหร่รับไหมพี่
กูให้ 12M หมดตัวเลยถ้าทีเดียวกูติดบอก5มา
สวย
คนละ 3M
เฮ้ยมันกูว่าของขาดปะ
กูเห็นหมดตัวติดเถอะ
มา
ติดเถอะ
สัตว์
ติดเถอะ
อีเหี้ยจริงเสียให้น้องไม่เป็นไรหรอกมันก็มีตังค์เล่น story กัน มา โหกูไม่ตีปืนมานานมากเลยต้องเป็นอันสุดท้ายปะ
กันแตกลงไปไงพี่
มันแตกมีละ ถึงมันจะไม่ใช่ความหวังอะแต่กูว่ามันมีโอกาส
มันสำเร็จได้เว้ยพี่มันสำเร็จได้เว้ย
ใช่ไหมเมื่อกี้ยังสำเร็จเลย
จริงพี่จริง
มา
เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้11มีหน้าแลนนะ
โอ้ยแตกโอเคจบน้องไปแค่นี้กูว่าเฟซเบกกูว่าเต็มกราฟแล้วแหละ
เก็บตังค์พี่เก็บตังค์เว้ย
เออลืมเก็บตังค์
เฮีย ไอสัตว์ อย่างเท่
ย้ายที่เรามาไอ้เหี้ย
ไอ้ข้างบนนินทาอะไรเบาๆหน่อยนะ
เปล่าพี่เปล่า
หรือว่า โอ้ย
พี่ไรฝึกทิ้งใหม่ยังพี่เดี๋ยวต้องใช้
ไม่คืออะไรเนี่ยพี่เกตดูดิไอเบลมันไปเนี่ยโห
เมื่อกี้แคสเลย
ใหม่
เมื่อกี้ติดวะพี่บอกเขาติด
ไม่ติดเดี๋ยวน้องมันอดโทรศัพท์เลย
โหไอเบลถ้าเมื่อกี้ติดคือมึงไม่อยู่นะกูบอกให้
เออไม่นับนะ
เออดีแล้วที่ไม่อยู่ไอ้เหี้ย
อะไรอย่างงี้ skin มีดกูหายเหรอ
หายครับมันไม่มี skin ครับสวิตเบดอ่ะมันยังไม่มา
อะไรครับเอาแล้ว skin กูหายเอ้ย skin
ตีทำไมล่ะพี่จะตีสวิตเบดอ่ะพี่เอา skin มีดมาทำไม
แล้วกูถามหน่อยว่าถ้าอ๋อ skin มันยังอยู่ถ้ากูยังถือมีดอ่ะ
ใช่แต่พี่ไม่มีมีดแล้วไงพี่
ตีใหม่ขึ้นใหม่เลยพี่
เอาขึ้นใหม่ไงขึ้นใหม่เลยดีรออะไรล่ะ
สวย
ของตีเหลือ
อีพีก็เหลือ
ไวเบก็เหลือ
ตีมีดติดแจก 2M เว้ย
เดี๋ยวขอไอ้มึงเอาเงินกูไปก็ได้นะถ้าแบบนั้นนะไอ้สัตว์
โอ้อิ่มจัดเลย
น้อง
โอ้อิ่มจัดเลย
อยู่ไปกูให้
จริงเราเชียร์ด้วยใจเว้ยจริงอ่ะ
จริงนะเออ
เฮียมึงนี่เป็นไม่ใช่เป็นแบบพวก ไม่ใช่พวกปากตาแหล่เลยเนาะไรน้อง ไอ้ไรกูเสนอชื่อมึงไปกับไอ้บอลด้วยนะ50 คนอาจจะมีมึงนะรู้ป่ะ
โอ้พี่ผมคุยไว้พวกผมคุยกันเองอ่ะว่าเอาไม่ต้องเอาวุธให้พี่ผมหรอกเอาแค่ EP พอ
โอ้โห นายหลอกมันคนมันแบบนี้
เนี่ย ว่าเพชรเจรไนดีๆนี่เองแหละ
อ่ะอยากกูขอตีเฟรมอีกหนึ่งทีใจกูมา
มา
Yes
เธอบุญที่กูสร้างไว้ให้พี่กูหน่อยวะ
เออ
3M
มาตีละ โอ้ข่วยแตกโอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคุ้มแล้วพี่คุ้มแล้ววันนี้เราคุ้ม
รอเฮียละ
อารมณ์ดีๆ
ติดเจ๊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 
ติดไพ่ว่ะ
เอ้ยฮัลโหลพี่เจอยู่ป่ะเดี๋ยวเล่นเทนนิ่งหน่อย
อะไร
อ๋อโทษพี่
ติดพิษเว้ยเฮีย
ไอ้กูขออนุญาตไม่จับไม้กูจะขอไปฝึกมีดทิกใหม่แบบว่าช่ำนะ
พี่เกต
ทั้ง A ทั้ง D ทั้ง
ผมมีร้านขายทิกใหม่มาโคนะพี่เอาไหม
โอ้โห เอาไอ้เหี้ย ไอ้รีวายมันก็มีให้กู
ไม่ตอนแรกกูจะไม่มาแล้วกูจะเหมือนเล่นโป๊กเกอร์แล้วกูมันมีกลิ่นได้ตังค์กูก็เลย
มึงมีสิทธิ์แบบได้มีเงินเล่นตอรี่กับน้องชิลไม่เป็นไรหรอก
ไปตีบิดเบดบ้างดีกว่า
อันนี้ถึง
เหี้ยติดเฉยไอ้สัตว์ อ่ะได้ คือ damage มันเท่ากันใช่ปะ
ใช่พี่แต่มันติดพิษ